สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีครับคุณ Kru Fon อินทวนิ้วชัยราช
Good morning student. วันนี้เรายังอยู่ในสัปดาห์ของ
เรียน37
หน่วยวัฒนธรรมไทยโย้ยวันนี้เราเจอกันเช้าวันพุธที่ 23 เดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช 2565 และยังอยู่ในหน่วยของอะไรคะ วัฒนธรรมไทยโย้ย ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ถึงวัฒนธรรมไทยโย้ยคุณครูอยากฟังคำขวัญ
สัปดาห์นี้เราเรียนรู้เรื่องอะไรคะ
ของบ้านอากาศจากเด็กๆจังเลยใครจำได้บ้างเอ่ย อะไรคะ
จังหวัด
ไม่ค่อยดังเลยเอาอีกรอบดังๆค่ะ โอ้โหตบมือให้ตัวเองหน่อย ไม่เคาะโต๊ะนะไม่เคาะโต๊ะนะ พระแก้วคู่บ้านอยู่ไหนคะใครเห็นรูปพระแก้ว รูปพระแก้วจะเป็นองค์ใสๆอันนี้เขาเอาไว้ตั้งที่ไหนลูกที่วัดอะไรคะ วัดกลางวัดกลางพระแก้ว ซึ่งชื่อวัดก็เหมือนกับพระแก้วเลยวัดกลางพระแก้วตั้งอยู่ไหนคะ ข้างอะไร อยู่ข้างน้ำยางแถวบ้านของน้องทางนี้
หกวัดอะไร
ศาลเจ้าปู่คุ้มเมืองศาลเจ้าปู่เป็นสิ่ง ทางเซเว่นข้างปั๊มปตทใช่ไหมลูกอยู่ฝั่งโน้น ศาลเจ้าปู่เขาเอาไว้เป็นที่ ยึดเหนี่ยวจิตใจเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวบ้าน
ไปทำบุญที่โบสถ์
เวลาเราจะไปสอบไปนู่นไปนี่คนเนี่ยก็จะไป บอก เจ้าที่ไปบอกอีปู เอา เหล้าไหไก่ตัวไปให้อีปูแล้วไปบอกอีปู ไปบอกไปกล่าว
บ้านดอนคอย
งามลือเรื่องผ้ามัดหมี่
คริสต์
ผ้าอะไรคะ ผ้ามัดหมี่ผ้าข ม เมื่อสมัยก่อนเราไม่ได้ซื้อเสื้อผ้าใส่แบบนี้นะคะ เราไม่ได้ใส่เสื้อผ้าแบบนี้ เมื่อก่อนเราใส่เสื้อผ้า
บ้านอากาศจะมี
ถ้าม
พุทธหนึ่ง
ีผู้หญิงก็ใส่ซิ่นต่อตีนเสื้อ
ดูจากการสร้างวัด ศาสนาพุทธเห็นไหมเขาสร้างวัดตั้งหกวัด
คอกระเช้า ผู้ชายใส่สโลงอย่างเงี้ย
วัดเยอะเพราะว่านับถือศาสนา
แล้วก็มีผ้าขาวม้าใช่ไหมผูกเอว
ใช่ศาสนาเดียว แต่วัดก็คือศาสนาพุทธ
อ่ะประเพณีไหลเรือไฟ
ไหลเรือ ไฟ
นะศาสนาพุทธทุกวัด
ก็ก่อนที่จะมีประเพณีไหลเรือไฟตอนกลางวันมีงานอะไรคะน้ำสิง
แข่งเรือ
แข่งเรือ แข่งเรือยาวเสร็จแล้ว ตอนเย็นก็จะมี
ไหลเรือ
การละเล่นของชาวบ้าน คือการไหลเรือไฟการขอขมาแม่น้ำคงคานะคะ
ป้าใหญ่
อันที่ 5 คือปลาใหญ่รุ่มน้ำยาม ตัวโตๆตัวใหญ่ ๆ เลยน้ำยามก็คือ
กินได้
กินได้เขาทำมาหากินชาวบ้านก็จะชอบเอาแหเอาอะไรไปหว่านไปจับเอาเพื่อจะเอาขึ้นมาเป็นอาหารของเรานะคะ
ครอบครัว
6สวยงามย้อยกองเลง สวยงามย้อยกองเลงคือผู้ชายจะ
บาท
ทำการแสดงการละเล่นพื้นบ้านคือการตีกองเลงการเล่นกองเลงกองเลงในที่นี้คือเขาจะเล่นการละเล่นก่อนวันงานหนึ่งวันคือวันจัดเตรียม ผู้ชายก็จะตีกองตีกองเลงเป็นยังไงกลมๆใช่ไหมคะ แล้วก็ แบกสองคนแล้วก็ตีสองข้างใช่ไหม
ผู้หญิงลำ
โป้งโป้งอย่างนี้ใช่ไหมผู้หญิงก็จะไงคะลำผู้หญิงก็จะฟ้อนไปลำด้วย ผู้ชายก็จะตีกลองเข้าจังหวะให้มันเป็นจังหวะ ผู้หญิงก็จะไปฟ้อนไปลำบางคนก็มีร้องเพลงด้วยใช่ไหมคะ
ข้อหนึ่งนะคะ
อ่ะ
ข้อสองขโมย ไม่มีแล้ว
ต่อไป
เพื่อนยังมีอยู่
น้ำแล้วไม่
โกหก
ส่วนมาก คนไทยโย้ยเราเขาจะนับถือศาสนา พุทธ
เข้าห้องน้ำเขาบอก
ไทยโย้ยเขาจะนับถือศาสนาพุทธนะคะ ไทยโย้ย
ไม่ต้อง
จัดอยู่ในกลุ่มตระกูลของ
ไปดื่มน้ำค่ะไปดื่ม
ภาษาของกระได กลุ่มชาติพันธุ์ไทยโย้ยอยู่ในจังหวัดสกลนครอพยพมาจาก ตอนกลางของประเทศลาว
เรียนเลยเหรอ
เข้ามาตั้งถิ่นฐานในจังหวัดสกลนคร ซึ่งในสมัย
โดดเรียน
รัตนโกสินทร์ส่วนใหญ่ตั้งถิ่นฐานอยู่ในพื้นที่อากาศอำนวย และอำเภอวานรนิวาสและอีกอำเภอหนึ่งคืออำเภอสว่างแดนดินเป็นต้นนะคะ
พี่
เมื่อก่อน
กำลังอยู่กับเด็กที่ไม่ใช่ไทย
มีวัด
บรรพบุรุษเราเป็นคนลาว
มีอาหาร
เขาข้ามมาจากประเทศลาวแล้วมาตั้งถิ่นฐานที่อำเภออากาศอำนวยของเราแล้วก็อำเภอวานอนอำเภอสว่างแดนดิน
รีดน้ำยาในบ้านอากาศ
ซึ่งภาษาที่เขาใช้คือภาษาโย้ย
น้อยลงพื้น
ลาว
ภาษาโย้ยลูก ไทยอากาศเขาสิเว้าภาษาโย้ย
นั่งอย่างนี้ตลอดเวลาจริงๆนั่งอย่างนี้เลย
เขาบ่ได้ว่าภาษาลาว
พูดแล้ว
แบบนี้เลยนี่บางคนนั่งอย่างนี้ตลอดการนั่งเขานั่งบอกครูด้วยเด้อ
แล้วการทอผ้าการใส่เสื้อผ้าของคนสมัยก่อนเขาไม่ได้ซื้อนะเขาไม่มีเงินซื้อ
นั่ง
เขาทอผ้า
ไปทำงานอยู่นะ เด้อ
บอกง่ายๆภาษาบ้านเขาก็คือการตำผูกตำหมี่แม่นบ่
นั่งอย่างนี้ตลอด อาเบิ้งอาโบนั่งบอก
แม่นบ่คะ แม่นการตำผูกตำหมี่นี่การแต่งตัวของคนสมัยตะกี้คือผู้ชายจะใส่กางเกงโจงกระเบนแล้วก็ใส่เสื้อหมอห้อมมีผ้าขม่ามัดเอวนะ
บอก มือวางไว้บนตัก
ส่วนแม่หญิงสิใส่สินต่อตีนใส่เสื้อคอกระเช้ามี
ยกหน้ามา จดจ่อ อ้าว
บางคนก็มีอัน
พอได้ที่อยู่ได้ชื่อบ้าน
ผ้าขม่านะอันนี้คือการแต่งตัวของอันสมัยตะกี้
แล้วก็จะมีวัดตั้งวัด
แม่แล้วแล้ว
วัดแล้วก็มีทหาร
แล้วก็ มีเรื่องของอาหารการกินบัดนี้
สมัยก่อนเขาจะไป
โอ้ มื้อเช้านี่ผู้ใดกินหยังมาเน
ใส่เบ้นใส่มอง
เมื่อเช้านี้คอยกิน
าะ
เออไม่ได้อีก
ข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่ สุดยอดกินข้าวกับหยังมื้อเช้านี่
กินกับแกง
ยามขา
โอ้ยแกงหน่อไม้คือแซ่บผัดไทยกินหยังครับ
ใครรู้จัก ใส่มดแดง ถ้าเข้าป่าก็ได้ไข่มดแดง
โอ้ยข้าวผัดอีกแล้วเมื่อวานนี้ผู้ใดก็กินข้าวผัด
เป็นน้ำตาล
มื้อเช้านี้ผู้ใดกินข้าวจี่
ถูกต้องเลยนี่แหละพื้นบ้านจริงๆเลยดีมาก
นะ อาหารของ ชาวย้อยของเราก็มีแจ่วปลาลาบปลา
ได้กบสมัยก่อนไม่มีข้าวเขาก็ไปต้มมันแสงแล้วมีเมล็ดข้าว
ซุป เห็ดซุปหน่อไม้ แกงคั่วอะไรต่างๆแกงฮงแกงเห็ดแล้วก็จะมีขาดไม่ได้คือ
ทีนี้ขาย แพงมากเลยมันแซงมันหายากสมัยก่อนเยอะ
ปิ้งปลาข้อตัวใหญ่ๆตำมะฮุ่ง แม่ มีตำมะฮุ่งมีข้าวปุ้นมีอะไรอย่างก็นี่ แกงหอยต้มหอย
แล้วถ้าไป
อันนี้คือการละเล่นของ
ไม้
ชาวไทยโย้ยชาวอากาศอำนวยของเราคือการตีกลองเลงการลำโย้ย
ใส่หน่อไม้
ใช่ไหมผู้ชายตีกลอง ผู้หญิงลำ
ใส่กบนี่กบตรงนี้หามากหนูหากบ
ใช่ไหมคะ แล้วเรามาดูนี่
กบ
ประเพณี
หั่นลวก เอา
ไม่ใช่
แล้วก็ใส่น้ำอะไร
เพณี
รู้ไหมว่า
ประเพณีเดือน3ขึ้น3ค่ำคือการ สู่ขวัญข้าวนั่งดีๆไม่นั่งอย่างนั้น
ขาดไม่ได้ถ้าบ้านอากาศนี่พอแกงปุ๊บ
การสู่ขวัญข้าวคือ
พี่แกไปซื้อตลาด
เรา ไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวอะไรมาแล้วเราจะเอาข้าวขึ้นไปไว้ที่
พี่แกมาบอกไปซื้อเห็น แม่
เล้าเอาไว้ที่ศาลแล้วก็จะสู่ขวัญเพื่อเป็นขวัญสิริมงคลแก่ข้าวเราแล้วก็จะมี
ทำปลาแดกอยู่ในไห พี่แต่นอนไหวพี่นอนหลายเลย
ใบ คูณใบยอมี
ปลาแดกไหนที่มีหนอนปลาแดกนั้นอร่อยอร่อย
ข้าวต้มมีข้าว
ปลาแดกใดที่มีหนอนปลาแดกนั้นอร่อยอร่อยเด้อปลาแดกบ่มีหนอนบ่อร่อย
แล้วก็เทียนแล้วก็จุดแล้วก็พูด ไม่มีค่ะใครจะ เอาข้าวผัดมา
พูดให้เราไม่รู้จัก
แล้วก็ประเพณี
ยกเลิกโดนตี
ห่อข้าวส่งข้าวอีปู่ก็จะเป็น
เวลา เราทำ
6 ค่ำเดือน 6
ปลาแดกเขาก็ไม่ได้เทโจ๊ะใส่ใช่ไหมเขาเอาอะไรก่อนมาลอง
แล้วก็การแข่งเรือยาว
เขา ปลาแดกเอาปลาแดกใส่อะไร
ใครเคยไปคะยกมือ
ไม่เอาปลาแดกใส่อะไรก่อน
แข่งเรือยาวใช่ไหมตอนกลางวันเขาแข่งเรือยาวใช่ไหมลูกมันจะมีเรือหาปลา
กระตอนเป็น
เรือหาปลาเรือ10 คน เรือหาปลาบ้านเขาห้องว่าเรืออย่างกับเรือกระโดดแม่นเนาะ การแข่งเรือ การแข่งเรือยาวแข่งเรือกระโดด แล้วก็มีแข่งเรือใหญ่ แม่ยิงผู้ชายแล้วก็ยังมาคืนมีงานยังกับลูก ไหลเรือไฟ
แกง
ไหลเรือไฟ
แกงหน่อไม้เสร็จแล้วพักไว้ก่อน
แล้วก็
พ่อ
ผู้ใดมีน้อง
บอกว่าพี่
ย้ำน้อยๆน้องที่พอเกิดมาใหม่เพื่อนก็สิเอาใส่แห่น้องน่ะไปคูดแล้วไปฝังไว้อยู่ใต้บันได
ต้ม
สมัยตะกี้เพื่อนบ่ได้ไปถิ่มได้เพื่อนบ่ได้ไปเผาพร้อมเพื่อนเอาไว้อยู่ใต้บันไดอันนี้เป็นประเพณีเพื่อที่ให้ฮู้ให้อยู่ว่าเกิดอยู่นี่นะว่าจังซี่แล้วก็พออายุได้ประมาณ
อุ้ยแม่
อาทิตย์2 อาทิตย์หรือเดือนหนึ่งเพื่อนก็สิมาสู่
ปลากรอบ
ขวัญมานี่ห้องขวัญให้มันอยู่กับเจ้ากับโตให้สู่ขวัญให้อยู่ดีมีแฮงเป็นผู้ให้ผู้ดีผู้ฮู้ผู้จบ
เราก็ได้ปลาแล้ว บ้านอากาศที่ไปเยอะหนึ่งอย่างน้ำจ้ำนะ น้ำจ้ำไปเยอะมากนะน้ำจ้ำนะ
นี่มีการออกคำสู่ขวัญ นะคะ
ญี่ปุ่นเขาจะไปทำเป็นอะไร
เมื่อเราพูดถึงเรื่องอาหารการกินของชาวไทโย้ยคุณครู
สาหร่ายทำซูชิ ส่วนบ้านอากาศเราก็เอาไปทำลาบเขา
ก็มีกิจกรรมมาให้เด็กๆทำด้วยนะคะพร้อมที่จะทำกิจกรรมหรือยังเอ่ย รูซิปปิดปากอมมะนาวเปรี้ยวปุ๊บ
ลืมไปต้องเอาน้ำที่มันไหลไหลไหลนะคะ แล้วก็กรอกช้อนเอานั้นไป้ล้างล้างล้าง
วันนี คุณครูจะพาเด็กๆมา
แล้วก็ไปปัดปัดให้มันสั้นๆแล้วก็ไปต้มสะอาดต้มต้มต้ม
ตำส้มตำใครเคยเห็นต้นมะละกอลูก
แล้วก็เอาไป
เป็นยังไงเอ่
ลาบ ลาบกินอร่อยเลยนะ
ย มีใบเป็นหยักๆต้นมันอย่างนี้ไหมคะ แล้วต้นมันจะเป็นตะปุ่มตะป่ำตะปุ่มตะป่ำอย่างนี้ใช่ไหมลูก
ไปทำแม่ก็ แม่คุณจักลาบเข้าอยู่มาวันนี้เด้อลาบเข้า
ใบยังจากแหลมแหลม
อ้าวต่อไปเราไปป่าดีกว่าเราลงน้ำแล้ว
มันจะมีก้านยาวๆออกมาใช่ไหมคะ
ไปป่าทางบ้าน
ก้านยาวๆออกมา
ป่ามีมดแดงเยอะเลยนะทางนั้นน่ะ ไปเอาอะไรจากมดจงมดแดง
ไข่
ไข่มดแดง
บางพันธุ์ก็จะเป็นใบกลมๆอย่างนี้
ไข่มดแดง
ใช่ไหมบางพันธุ์ก็จะเป็นใบหยักๆอย่างนี้
ไข่มดแดงอร่อยเลย
มาแม่มันมีแบบผลได้
มีผู้ใดว่าบ่มี
มันดาวเนี่ย
เดี๋ยวถามแม่ลูกก่อนพี่ ไปตามเมนูไข่มดแดง
อยู่ ไม่ได้อยู่บ้าน
อันนี้
เอาแตงโมเมนูไข่มดแดงมีอะไรบ้างคะ
มันจะเป็นลูก เป็นหมากหุงแบบนี้
อ้าวไข่เจียวมีไข่แล้วก็ไข่มดแดง
บ้านยังมี บ้านเรามีแบบบ้านฉันก็มี
เอาแล้ว
บ้านฉันก็มี
ไข่มดแดง บ้าง
อันใหญ่ แต่บ้านเราไม่อยากเอา อันใหญ่ เราก็ใหญ่แล้ว
บ้านใครมีต้นมะละกอ ภาษาย่อยกับตำหมักหุง แม่เธอเคยตำหมักหุง
อ๋อแล้วก็ใส่พริก
เพื่อนไทยมีต้นหมักหุง
ใส่ข้าวคั่ว
โอ้
อยู่บ้านเราก็มีสามต้น
เรามา
ไม่เจ๋ง
ส่วนประกอบของต้นมันมีอะไรบ้างคะ มีรากแก้ว
เราไม่มีนี่
ต้นมะละกอมีอะไรบ้างลูก มีรากแก้ว มีลำต้น แล้วก็มีใบ พอมันเจริญเติบโตเต็มที่แล้วมันก็จะมีดอก
เราไม่มี
ดอกขึ้น
ก็มี
พอมันเป็นดอกเสร็จแล้ว
สมัยนี้ดินก็ไม่ค่อยมีเนาะ
มันก็จะเป็นลูก ลูกเล็ก
เดี๋ยวครูจะพาปลูกผักดีกว่า
เท่านี้ แล้วก็เล็กเท่านี้
ปลูกผัก
แล้วก็เล็กอย่างนี้ แล้วก็ใหญ่
ส่วนมากสมัยนี้เขาจะเป็นบ้านเป็นคอนโดแล้วเนาะ
พอมันใหญ่ มันใหญ่
ปลูกดิน
ตอนแรกๆมันเป็นสีอะไรคะ
เทปูน
สีเขียว พอมันสุกแล้วสีอะไร
คนไม่มี
สีเหลือง มะละกอกินได้ทั้งสุกและ
ปลูกใส่กระถางไหมคะ
ดิบ ดิบเรามาทำอะไรคะ
ปลูกต้นมะ
เอามาทำส้มตำเรามาทำเป็นแกงก็ได้นะลูก
แก
แกงไอ้มะละกอก็ได้ ทำแทนเป็นฟัก
ปลูกผัก
แล้วก็
เอามากินกับอาหารเรา
สุกแล้วเอามาทำเป็นผลไม้กินของว่าง ข้างในมะละกอจะเป็นอย่างนี้
ผักบุ้งอะไรอีก
ข้างในมันก็จะเป็นเม็ด ถ้ายังไม่สุก มันก็จะเป็นเม็ดขาวๆใช่ไหมคะ
อ้าว
ถ้ามันสุกแล้วก็จะเป็นเม็ดสี ดำ ถ้ามันสุกข้างในตรงนี้จะเป็นสี ส้ม เปลือกมันจะเป็นสีอะไรคะ
เดี๋ยวก่อน
เขียว สีเหลืองก็มี สีส้มก็มีใช่ไหมคะ
สวัสดี
เรากินเปลือกมันได้ไหมคะ ไม่ได้ เราต้องปอกเปลือกมันออกใช่ไหมลอกเปลือกออกแล้วค่อยกินเนื้อ เมล็ดมันกินได้ไหมคะ ไม่ได้ แล้วก็ลอก ใช่ ถ้ามันสุกเราไปปลูกต่อ มะละกอเราไปทำอะไรได้อีก ทำเป็นขนมก็ได้นะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาทำ ส้มตำ อ่ะ อุปกรณ์เรามีอะไรบ้าง เครื่องปรุง มีอะไรคะ มะละกอ อันนี้อะไรลูก มะนาว อันนี้อะไรคะ พริก อันนี้สุกหรือยัง สุกแล้ว อันนี้สุกหรือยังคะ ยัง อันนี้ บ้านอากาศฮ้องหมากเอิก มะเขือเทศขน หมากเอิก อันนี้มันจะมีขนน้อยๆ อันนี้ครูเอาขนมันออกแล้ว ข้างในก็เหมือนมะเขือเทศ รสชาติมันจะออกเปรี้ยวๆ อันนี้อะไรคะ อันนี้อะไรลูก มะเขือเทศ บ้านอากาศฮ้องหยังก็ มะเขือเขือ ไทยลาว ไทยอัน บ้านนาเมืองฮ้องมะเขือเขีย ไทโย้ยฮ้องมะเขือเขือ อันนี้ค่ะ ภาษาโย้ยฮ้องหมากนาว อันนี้ภาษาโย้ยฮ้องหมากเผ็ด หมากเผ็ด อันนี้ภาษาโย้ยฮ้องหมากหุ่ง หมากหุ่ง แล้วก็มีน้ำตาล แล้วก็มีผงชูรส ขาดบ่ได้เลยก็คือปลาแดก ภาษาไทยเรียกอะไรคะ ปลาร้า อันนี้เขาต้มสุกแล้วนะลูก อ่ะ พร้อมที่จะทำกิจกรรมหรือยังคะ วันนี้คุณครูจะไม่ทำเองนะคะ คุณครูจะให้เด็กๆเป็นคนตำแล้วให้เพื่อนๆชิม พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยังคะ
นี่เธออย่านอนดูสิ วันใหม่ออก นั่งลง เธอแหละนั่งลง เหมือนพัตเตอร์เป็นคนไทย
วันนี้เด็กๆจะทำอะไรคะ
ตำส้มตำ
พร้อมหรือยังคะ พร้อมหรือยังเอ่ย
พร้อมแล้ว
ยิ้มให้คุณครูหน่อยค่ะ อ่ะ พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วอ่ะใครจะเป็นคนตำวันใหม่ตำอ่ะคนปรุงคือน้องนุชอ่ะเอาพริกลงโคก
ตับยังไง
เอามือจับครกด้วยลูก ไม่เอามาจับเออ ตำแรงๆ
ทำแรงนะเดี๋ยวคุณยายยังตำ
ระวังมันโดนตาลุกขึ้นเออ
ยืนเลยได้ถ้าโดนตาเสร็จนะ เสียง ยายฉันตำมากเลยไม่เห็นเลย ขอดูหน่อย
อ่ะขั้นตอนต่อไปเลยพอตำพริกเสร็จแล้วเอาอะไรลงคะ
มะเขือเทศ
มะเขือเทศ
อ้าวทำไม มะนาวบี
เออ
แล้วก็เอาลงไปเลย แล้วก็เอาลงไปเลย กินได้ กินดู ไม่กลัว ฉันขอให้ ไม่ฉันไม่เห็นได้กิน ได้กิน ได้กินเค็มๆมาทางนั้น
อันนี้แม่ค้าตัวน้อย
จะให้ได้ใส่เกลือเทศเยอะไม่หมดเราไม่ได้กินไม่ได้เยอะ ใส่เกลือเยอะหน่อย เกลืออะไร เช็ดหัวเลยกล้อง ใส่น้ำตาลจะเทเยอะเกิน ไม่กล้ากิน เอออยากไป ตำสอง ตำไปด้วยก็ควักไปด้วย ตัวใหญ่ ยังไม่ได้กินเลยยังไม่ได้กิน ว่าเราขอให้ ทำไมช่วยเขาดักเส้น ที่หัว เออเขาจับ เยอะ ใส่หมดเลย เทไปเลย ตำปลาร้า ตำปลาร้าใส่ ปลาแดก ปลาแดกเหมือน กับน้องนุ๊กเป็นแม่ค้าเกิดเมื่อเราเป็นแม่ค้า ทำไมตัวใหญ่ กินแบบว่าแสบมาก
จับ จับ อ่ะชิม เป็นยังไง อร่อยอ่ะชิ มคุณครูให้ชิม นั่งลงเนี่ยเหรอต้องใส่
เผ็ดอ่ะ
อ่ะใครกินเผ็ดได้ชิม
เออก็กินเผ็ดได้
อ่ะนั่งก่อนเดี๋ยวคุณครูให้ชิมทุกคน
อร่อยไหม ไม่เผ็ด เผ็ดนิดเดียว เผ็ดนิดเดียว เอาไม่เผ็ดไป อร่อย
อ่ะคุณครูจะ
ไม่
ต้องใส่ปลาร้าอีกเดี๋ยวคุณครูใส่ปลาร้าอีกก่อน
ถ้าใครยังไม่ได้กินเลย
นั่งลงดีๆค่ะนั่งลงดี
อาจารย์เนี่ย
ๆอย่าจับอย่าจับ
ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่เลยโอ้โห ไม่น่า
จะชิมฝีมือของเพื่อนตำหรือยัง เอาชิมดูสิ
อร่อยนะ
อร่อยไหม
อร่อย
ให้คะแนนเพื่อนกี่คะแนน
10 คะแนน
โอ้
100 เต็ม 100เลยขอ100 เต็ม 100เลย100 ล้านเลย นี่ก็เลยนะ นี่จะให้ เนี่ยน้ำแบบนี้แล้ว ไม่กินคำใหญ่ได้อร่อย อะไร 100 เต็ม 100ครับ
โอ้โห
100 ล้านไปเลย ขอแสนแล้วกัน ไม่เอาก้อนๆแล้วก็กิน
ไป
ขอเป็น เยี่ยมเลย ขอแสนเยี่ยมเลยครับทำไมเรากินเผ็ด เตรียมไม่ได้กินนะ ช่วย มีคน เราต้องกิน จะไม่ดีว่ะ ห้ามกินน้ำ กินหมดเอาตังค์แล้วกินคำใหญ่ๆเหมือนกัปตันอ่ะ กัปตันนี่แหละกินคำใหญ่ๆไปให้หมด ไม่งั้นกัปตันจับแบบนี้เลย จับไม่หมดเลยนะ เราไม่ได้กินน้ำเลยนะ ไม่อยากกินอ่ะไม่อยากกินเลยนะน้ำมันต้องแบบว่าเขาปรุงออกใหม่ อร่อยมากเลยอ่ะ แล้วก็กินได้อยู่จะเพิ่มแต่ปีเลยอ่ะ แต่ว่า แม่ต้องกินชีสเดียวอ่ะ ไหนกินได้ก็คือ ก็ปรุงผิดได้เลย ทำไมว่ามันไปเร็วจัง กินน้ำเลยนะ ครั้งเดียว ทำไมไม่หมด
ทำเลยถูก เออ เห็นไหมน้องมดวาดน่ะ มีอะไรบ้าง มีขวดปลาร้า มีครก มีสาก มีจาน มี กลุ่มนี้มีอะไรคะ มีครกแล้วก็มีสาก อันนี้สาก ครก อันนี้ ขวดอะไร
อันนี้คืออะไร
ปลา
ไม่ใช่ร้องเพลง ไม่ใช่พูดจาเคลื่อนไหวเลย
ร้า อันนี้
เราทำผักแล้วเราจะมาเล่นอันนี้อีกต้นกล้านี่ประจำเมื่อกี้นี่ใคร
ปลา ร้า
นาย
มีอะไรบ้าง
หนูด้วย
มีพริก
ทำไมไม่รู้เรื่องนี่ถ้าแขกเขามาเยี่ยมเนี่ยขนาดตัวกุ้งเข้ามา ใครเขาไหมล่ะ ถ้าใครมาเยี่ยมห้องเราให้นิ่งนิ่ง แล้ว
พริก
ตั้งใจฟังไม่ใช่ใครมานี่วุ่นวายไปใหญ่เลยตื่นเต้นอะไรมากมาย
อันนี้มะนา ว
ก็เรียนธรรมดานี่ไม่ใช่บ้านนอกตรงนี้นะฟังถ้ามีใครเข้ามานะให้นิ่งๆจำไว้ด้วย นายนี่ประจำเลยต้นกล้า นายต้นกล้าอูแล้วก็นายโยกอีกสามคนนี่เดี๋ยวนี้มีพึ่งมาแจม ทำไมไม่ดีทำไมอยากทำเหมือนเขามันไม่ดีนะมันไม่ดีเข้าใจไหม ไม่ดี
ทำเลย
ทำเลยไม่ต้องถามหนูวาด ยังไงหนูเห็นยังไงหนูวาดเลย อันนี้มะเขือเทศ
ไม่รู้เรื่องแบบนี้นะ อันนี้คือตั้งใจลาก คือลากให้ตั้งใจ จิตใจจดจ่อ ไม่ใช่ทำเล่นๆ เล่นๆ อยู่อย่างนี้นะ ถ้าเล่นๆ เลยอยู่บ้าน ถ้าใครไม่ตั้งใจอยู่บ้านเลย ฟัง อยู่บ้านอยู่เฮือน ไม่อยากทำ มาทำไม วุ่นวายเพื่อนเปล่าๆ ฟัง รากคือราก ยอดคือยอด ไม่ใช่ไม่รู้ไม่ชี้ คุยกันอยู่ พอจะให้ทำ ไปโลด ไม่รู้เรื่อง ไม่รู้
สุดยอด วาด
ทำไปเถอะ สวย ไม่ได้นะ ถ้าใครทำแบบนั้นก็อยู่เฮือน บ่ต้องมา บ่ต้องกล้า คอยปกครอง อยู่บ้าน บ่ต้องมา